สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นำเสนอกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรไซส์ราคา สามร้อย บาทนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์นี้จะหายากกว่าต้นเล็กๆนะคะ หายากมากด้วยลูกค้าค่ะ เพราะว่าสินค้าพวกนี้กล้วยไม้พวกนี้จะไม่มีสวนหรือฟาร์มกล้วยไม้ที่ปลูกไว้นับหมื่นนับแสนต้นนะคะ กล้วยไม้จึงมีตามจำนวนจำกัดมีไม่เยอะ วันนี้มีต้นยาวนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็บรรจุลงกล่องไปรษณีย์ขนาดมาตรฐาน หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ของเราใช้ขนส่งเป็นไปรษณีย์ไทยค่ะ เราก็บรรจุลงกล่องต้นก็ประมาณนี้ค่ะลูกค้านะคะ ก็เหมาะแก่การปลูกนะคะ บางต้นอาจจะยาวไปนิดนึงก็ทำการเจาะกล่องออกมา เดี๋ยวเราก็จะพันเทปอะไรให้เรียบร้อยนะคะ กล้วยไม้ไปถึงลูกค้าในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่เสียหายแน่นอนค่ะ กล่องที่ใช้เป็นกล่องมาตรฐานแข็งแรงนะคะ นี่กล้วยไม้ก็ต้นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าไซส์ก็ไล่ๆกันค่ะ ไม่ได้วัดขนาดเจาะจงที่เป๊ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นใหญ่นะคะ ลูกค้า วันนี้ยังมีอยู่นะคะ ไซส์ใหญ่ แล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นไม้สวยโอเคเลยค่ะ มีอีกอ่าประมาณ ยี่สิบ ต้นนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อวันนี้ไหมคะ ก็ส่งให้วันนี้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางแชทนะคะ เพจช้างแดงชุมพร หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สาม ห้า สี่ สอง ศูนย์ นะคะ สินค้าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง เพราะว่าของเราเป็นกล่องใหญ่มาก เก็บเงินปลายทางนี่ไม่ไหวนะคะ เราก็ส่งแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ ลูกค้าโอนเงินแล้วก็ส่งของนะคะ อ่า สวยมาก ไซส์นี้ใครยังอยากได้รีบเลยนะคะ วันนี้ก็ได้อีกประมาณ ยี่สิบ ต้นเท่านั้นค่ะ มีไม่เยอะค่ะ หรือว่าลูกค้าที่ยังอยากได้เป็นงบถูกลงมาราคาถูกลงมาก็ไซส์ราคา สองร้อย นะคะ ยังมีจำหน่ายตลอดไซส์ สองร้อย ลูกค้าสามารถขอดูรูปภาพหรือว่าสินค้าเพิ่มเติมได้ทางแชทเพจช้างแดงชุมพรนะคะ หรือโทรเบอร์ที่แจ้งไป ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สาม ห้า สี่ สอง ศูนย์ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ต้นใหญ่สวยอยู่นะรอบนี้ อ่า สวยมากค่ะ